Curry Three Point Competition นี่คือการจัดการแข่งขันยิง สาม คะแนน ครั้งแรกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ด้วยมาตรฐานเดียวกับ เอ็น บี เอ ถ้าจะพูดถึงนักบาส เอ็น บี เอ ที่ยิงแม่นที่สุดเนี่ย ก็คงไม่พ้น Stephen Curry นี่คือนักชูตสามคะแนนที่ดีที่สุดตลอดกาล เขาเป็นแชมป์ Three Point Contest ถึง สอง สมัย
ใต้แป้น STORY
วันก่อนนะครับผมได้รับข่าวสารจากทางแบรนด์ Under Armour ทางแบรนด์ Under Armour จะจัดรายการ Curry Three Point Competition เป็นรายการยิง สาม คะแนน จะหามือ สาม คะแนนที่แม่นที่สุดในประเทศไทย โดยการจัดการแข่งขันจะจัดแบบเดียวกับ เอ็น บี เอ เลยนะครับ ซึ่งรายการนี้จะจัดขึ้นที่เมกาบางนา วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ แอดไลน์ Curry three point ซึ่งมันเป็นวาระพิเศษของ Stephen Curry Stephen Curry ได้อยู่กับทางแบรนด์ Under Armour มาครบ สิบ ปีแล้ว มีรองเท้าครบ สิบ รุ่นแล้ว การแข่งขันครั้งนี้เป็นการจัดการแข่งขันเพื่อเฉลิมฉลองให้ Stephen Curry Stephen Curry ถ้าพูดถึงชื่อนี้นะครับ เราก็จะรู้กันดีว่านี่คือนักบาสที่ยิง สาม แต้มแม่นที่สุดตลอดกาลของ เอ็น บี เอ เขายิง สาม แต้มไปแล้วทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ลูก และยังทำลายสถิติต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ เคอร์รี่ถ้าเจาะลึกลงไปอีกเนี่ย เขาเป็นผู้เล่นที่ยิง สาม แต้มเป็นสถิติของ เอ็น บี เอ ถ้าดูการยิง สาม แต้มมากที่สุดต่อฤดูกาล ใน ห้า อันดับบนสุดของ เอ็น บี เอ เนี่ย เคอร์รี่ครองไปแล้วทั้งหมด สี่ ตำแหน่ง เขาเป็นผู้เล่นที่ยิง สาม คะแนนมากสุดต่อหนึ่งฤดูกาลเนี่ย เขายิงไว้ที่ สี่ร้อยสอง ลูก รองลงมาอันดับที่ สอง เป็นเจมส์ฮาร์เดน สามร้อยเจ็ดสิบแปด ลูก และอันดับที่ สาม สี่ ห้า เนี่ยเป็นเคอร์รี่ทั้งหมด เขายิงไว้ สามร้อยห้าสิบสี่ ลูก สามร้อยสามสิบเจ็ด ลูก และ สามร้อยยี่สิบสี่ ลูก จะเห็นได้ว่าใน ห้า อันดับผู้เล่นยิง สาม คะแนนแม่นที่สุดเนี่ย เคอร์รี่ครองไปแล้วทั้งหมด สี่ ตำแหน่งนะครับ และก็อีกหนึ่งเครื่องหมายที่จะยืนยันว่าคุณเป็นแชมป์ สาม คะแนนตัวจริง คุณเป็นราชา สาม คะแนนตัวจริงเนี่ย นั่นคือการแข่งขัน Three Point Contest ใน All Star Game วันนี้จะพาไปไล่เรียงกันดูว่าตลอดที่เคอร์รี่แข่งขันมาเนี่ย เขาต้องเจออะไรบ้าง เขาเป็นแชมป์ทั้งหมดกี่ครั้ง ใครจำได้ไหมว่าเคอร์รี่ได้แชมป์กี่ครั้ง เขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง ไปลองย้อนอดีตพร้อมกันนะครับ Stephen Curry ครับ ในวันที่เข้าลีก เอ็น บี เอ ใหม่ๆเนี่ย เขาเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นเรื่องการยิง สาม คะแนน ฟอร์มการชูตของเขาสวยงามและเนียนตามากนะครับ ทำให้ เอ็น บี เอ เนี่ยได้เชิญ Stephen Curry เข้าร่วมแข่งขัน Three Point Contest ใน All Star Game เขาเข้าร่วมครั้งแรกเนี่ยในปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ นะครับ ในปีนั้นเนี่ยเคอร์รี่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ ในช่วงที่แข่งขันเนี่ย Stephen Curry ทำได้ดีมาก จุดที่ หนึ่ง จุดที่ สอง จุดที่ สาม จุดที่ สี่ ทำได้ดีมาแทบตลอดนะครับ จุดที่เป็นบอล money ball ที่ได้ สอง คะแนนเนี่ยเคอร์รี่ทำได้ไม่ดีนัก รอบแรกเขาเก็บไปได้ สิบแปด คะแนน รอบที่ สอง ก็ยังเป็นปัญหาเช่นเดิมนะครับ ในจุดที่มันสำคัญเนี่ยเคอร์รี่พลาดเยอะมาก เขาได้ไปแค่ สิบเจ็ด คะแนน ปีนั้นเขาอกหักไม่ได้แชมป์ คนที่เป็นแชมป์เนี่ยเป็นพอลเพียสนะครับ ในครั้งที่ สอง ที่เคอร์รี่เข้าร่วมแข่งขัน Three Point Contest เนี่ยเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบสาม นะครับ ปีนั้นหลังจากที่เขาพลาดในครั้งแรกเนี่ยเขาก็เก็บข้อเสียไปปรับปรุงใหม่ แต่ว่าช่วงเริ่มต้นเนี่ยเคอร์รี่ออกตัวได้ไม่ดีนัก เขายิงลงน้อยมาก แล้วก็ผิดพลาดเยอะมากใน สอง จุดแรก กว่าจะเครื่องร้อนเนี่ยก็จุด สาม จุด สี่ แล้วนะครับ เคอร์รี่มาเก็บ เก้า แต้มจาก สิบ แต้มหลังในช่วงท้ายนะครับทำให้ตัวเขาเนี่ยมี สิบเจ็ด คะแนน แต่ก็ไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบ การแข่งขันครั้งที่ สอง ของเคอร์รี่เนี่ยทำให้เขาจอดแค่รอบแรกนะครับ ในครั้งที่ สาม ของ Stephen Curry เนี่ย เอ็น บี เอ มีการเปลี่ยนกฎนะครับ จะเป็นการยิง ห้า จุดเหมือนเดิม แต่ว่าในมุมสุดท้ายเนี่ยจะเป็น money ball ทั้ง ห้า ลูก money ball จะเป็นลูกที่ได้ สอง คะแนนนะครับ Stephen Curry เขาแก้ปัญหาจากรอบก่อนได้ดีมาก เขาเปิดตัวได้ดีขึ้น แต่ว่าช่วงท้ายเนี่ยเขาหลุดฟอร์มสมาธิหลุดไป เลยทำให้ Stephen Curry เนี่ยเก็บได้เพียง สิบหก คะแนน เลยทำให้เขาต้องจอดเพียงแค่รอบแรกนะครับ การแข่งขัน สาม ครั้งแรกของ Stephen Curry เนี่ยมันไม่สู้ดีนัก หลังจากนั้นเนี่ยเขายังมีใจต่อสู้ในการยิง สาม คะแนนอย่างต่อเนื่อง ฤดูกาล สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า เคอร์รี่ก็เข้าร่วมแข่งขัน Three Point Contest เช่นเดิม ในปีนี้เคอร์รี่ได้แก้ปัญหาทั้งหมดนะครับ รอบแรกเขาเก็บไป ยี่สิบสี่ คะแนน เขาร้อนแรงมากในช่วงตั้งแต่จุด สาม จุด สี่ จุด ห้า และ money ball เนี่ยเคอร์รี่เน้นมากๆ เขาได้บทเรียนจากครั้งก่อนที่ผิดพลาดในเรื่องการยิง money ball ทำให้ตัวเขาเนี่ยมาเน้นในจุดสุดท้าย เก็บรอบแรกไป ยี่สิบสี่ คะแนน รอบชิงชนะเลิศ เขาต้องมาสู้กับเพื่อนร่วมทีมอย่างเคลย์ทอมสันที่เป็นจอมแม่น สาม คะแนนเช่นกัน ทั้งคู่เล่นด้วยมาตรฐานที่สูงมาก Stephen Curry สามารถทำได้ดีกว่าในตอนแรก เขาสร้างมาตรฐานที่สูงมาก เขาเก็บไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คะแนน เคทอมสันหลังจากพยายามทำคะแนนไล่ตามเคอร์รี่เนี่ย เขาไปหลุดพลาดตอนท้าย เขาเสียสมาธิตอนท้าย ความกดดันเลยถาโถมใส่เขา ทำให้เขาไม่สามารถไล่เคอร์รี่ทัน ทำให้การแข่งขันครั้งที่ สี่ ในปี สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า เคอร์รี่สามารถคว้าแชมป์ สาม คะแนนได้เป็นครั้งแรกของตัวเองนะครับ ในการแข่งขันครั้งที่ ห้า ของ Stephen Curry เนี่ย เกิดขึ้นในปี สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก นะครับ Stephen Curry กลับมาป้องกันแชมป์อีกครั้งหนึ่ง ในรอบแรกเขาทำได้ดีมาก Stephen Curry เขากดไป ยี่สิบเอ็ด คะแนนในรอบแรก ช่วงต้นยังไม่ร้อนแรง ช่วงท้ายร้อนแรงเช่นเดิม กด สาม แต้มติดๆกันนะครับ ก่อนที่ในรอบชิงชนะเลิศ เขาจะต้องมาเจอกับคู่ปรับเก่าอย่างเคลย์ทอมสัน เคอร์รี่ในช่วงกลางค่อนท้าย เขามีสมาธิหลุดไป เขาพลาดเรื่อง money ball ไปนิดหน่อยนะครับ ก่อนจะเป็นเคทอมสันที่ร้อนแรงมากๆ แล้วก็เล่นด้วยมาตรฐานที่สูงกว่า เก็บไป ยี่สิบเจ็ด คะแนนในรอบชิง ปาดหน้าเคอร์รี่คว้าแชมป์ทำให้เขาทั้งคู่เป็นเพื่อนร่วมทีมจากทีมเดียวกัน ที่ได้แชมป์ Three Point Contest ติดกันในปีต่อๆกันนะครับ ในครั้งที่ หก ของเคอร์รี่เนี่ยกลับมาแข่งขันในปี สองพันสิบ แปดถึงสองพันสิบเก้า เนื่องจาก All Star ปีนั้นเนี่ยจัดที่บ้านเกิดของ Stephen Curry จัดที่เมืองชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตนะครับ เคอร์รี่ในปีนั้นกลับมาด้วยมาตรฐานที่ดีกว่าเดิมนะครับ ในช่วงแรกเขาทำผลงานได้ดีมากๆ มาตรฐานที่เคอร์รี่ขีดไว้เนี่ยเขากดไป ยี่สิบเจ็ด คะแนน ช่วงท้ายยิงแทบไม่พลาดเลยนะครับ ช่วงแรกแม้จะไม่ร้อนแรงแต่ช่วงท้ายเนี่ยเคอร์รี่กด สาม แต้มติดๆกันเป็น สิบ ลูกนะครับ ก่อนที่ในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยโจแฮร์ริสทำมาตรฐานไว้สูงกว่า โจแฮร์ริสในรอบชิงเนี่ยเขากดไป ยี่สิบหก คะแนน เคอร์รี่ที่พยายามไล่ตามโจแฮร์ริสเนี่ยตอนต้นแทบไม่พลาดเลย แต่ช่วงกลางค่อนท้ายเคอร์รี่ผิดพลาดมีความกดดันทำให้ตัวเขาเนี่ยไม่สามารถไล่โจแฮร์ริสทัน เก็บได้ ยี่สิบสี่ คะแนน พลาดแชมป์ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนที่ครั้งสุดท้ายของ Stephen Curry เนี่ยในการแข่งขันครั้งที่เจ็ดเนี่ยเคอร์รี่ทำได้ดีมาก มันเป็นการแข่งขันแบบใหม่นะครับ มีลูกบอลพิเศษที่ได้ สาม คะแนน หรือเรียกว่าจุด Mountain Dew นะครับ เคอร์รี่รอบแรกกดไป สามสิบเอ็ด คะแนน สร้างมาตรฐานที่สูงมาก Mountain Dew เนี่ยเขาก็เก็บหมด ลูก Money Ball ก็เก็บหมด เรียกว่าอะไรที่เป็นลูกพิเศษเนี่ย เคอร์รี่พยายามจะเก็บแต้มตรงนั้นให้ได้มากที่สุดนะครับ เขากดไป สามสิบเอ็ด คะแนนในรอบแรก ก่อนที่รอบชิงชนะเลิศ เขาฝืดในตอนต้น แต่ว่าเขาไปไล่เก็บลูก Money Ball ที่เป็น สอง คะแนน ไล่เก็บลูก Mountain Dew ที่เป็น สาม คะแนน จนแต้มมาสูสีสูสีกับไมค์คอนลี่ ก่อนที่จะชี้ชะตากันที่ลูกสุดท้าย ถ้าเคอร์รี่ยิงลูกสุดท้ายไม่ลง เขาจะไม่ได้แชมป์ แต่ว่าด้วยความแม่นของเคอร์รี่ เขาสามารถจบลูกสุดท้ายลงไปได้ และก็ปาดหน้าไมค์คอนลี่คว้าแชมป์เพียงแค่หนึ่งคะแนน เคอร์รี่ได้แชมป์ไปด้วยสกอร์ ยี่สิบแปด คะแนน เป็นแชมป์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในการแข่งขันยิง สาม คะแนนตลอดกาลเลยก็ว่าได้ นี่แหละครับคือประวัติของ Stephen Curry ในการแข่งขันยิง สาม คะแนน เขาลงแข่ง เจ็ด ครั้ง ได้แชมป์มา สอง ครั้ง จะเห็นได้ว่าเคอร์รี่เนี่ยมีการเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงตัวตลอดเวลา เขาพลาด Money Ball ในตอนแรก เขาก็เก็บมาเป็นบทเรียน แล้วก็เอามาปรับปรุงแก้ไข ดี เอ็น เอ ในความไม่ยอมแพ้และปรับปรุงตัวตลอดเวลาของ Stephen Curry เนี่ยมันได้ส่งต่อไปถึงทีมงาน Under Armour ทีมงานหลังบ้านที่คอยสนับสนุนเคอร์รี่เนี่ยก็ได้รับพลังงานตรงนี้ของเคอร์รี่ไป เขาได้ทำการปรับปรุงพัฒนารองเท้าของเคอร์รี่ตลอด ยกตัวอย่างเช่นรองเท้าเคอร์รี่แปด เป็นรองเท้าที่ใช้ ยู เอ Foam เข้ามาใช้ เป็นพื้นโฟมที่มีความหนึบมากๆ ช่วย support ได้ดี ทำให้เคอร์รี่สามารถ recovery หรือฟื้นฟูตัวเองได้ดีมาก เป็นรองเท้าที่เปลี่ยนโลกหนึ่งคู่เลยก็ว่าได้ หลังจากนั้นเคอรี่เก้ายังใช้ ยู เอ Foam เช่นเดิม และก็มีการปรับปรุงหน้าผ้าให้รองเท้ามันกระชับมากขึ้น วิ่งออกตัวได้ดีขึ้น มีการปรับปรุงรองเท้าให้มันเพรียวขึ้น ทั้งมีการยึดเกาะที่ดี ออกตัวที่ดี ใส่และคล่องตัว เป็นรองเท้าที่สายชู้ตชอบมากๆนะครับ และเมื่อก้าวมาถึงเคอรี่สิบนะครับ นี่คือรองเท้าที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทาง Under Armour ได้ใส่ ยู เอ Warp สองจุดศูนย์ เข้าไปในหน้าผ้า ทำให้หน้าผ้าเนี้ยมันกระชับมากขึ้น หยุดได้ดีขึ้น เบรกได้ดีขึ้น รองเท้ามีแกนกลางที่เป็นตัว X อยู่ใต้เท้า ทำให้รองเท้าเนี่ยสามารถรักษา balance ได้ดีมาก คุณจะหยุด stop step back มันก็จะรักษา balance ให้คุณได้ดีขึ้น รองเท้ามีความกระชับมากขึ้น เมื่อบวกกับ ยู เอ Foam ที่มีการปรับรายละเอียดนิดหน่อย ปรับข้อเสียนิดหน่อย นี่คือรองเท้าที่ลงตัวมากที่สุดในลายของเคอรี่ รองเท้าเคอรี่สิบ คือรองเท้าที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับ สำหรับลูกค้าที่ซื้อ Curry สิบ นะครับ คุณจะได้รับสิทธิพิเศษในการชูตบาสเพิ่มเป็นกรณีพิเศษในงาน Curry three point Competition บางคนเกิดคำถามว่าแล้ว Curry three point Competition เนี่ยมันคืออะไร Curry three point Competition เนี่ยคือการแข่งขันยิง สาม คะแนน เพื่อเฟ้นหามือ สาม แต้มที่แม่นที่สุดในประเทศไทย โดยจะแบ่งออกเป็น สอง รุ่นนะครับ จะเป็นรุ่นอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปี และก็รุ่นประชาชน สิบเก้าถึงสามสิบห้า ปี โดยงานนี้จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ที่ห้างสรรพสินค้าเมกาบางนา และก็ช่องทางการสมัครหรือสอบถามรายละเอียด สามารถสอบถามได้ที่ แอดไลน์ Curry T Point นะครับ โดยการแข่งขันเนี่ย ทาง Under Armour เนี่ยอยากให้แฟนบาสชาวไทยได้รับประสบการณ์เดียวกับ Stephen Curry ในรอบแรกรอบคัดเลือกเนี่ย เขาจะเอากฎที่เคอรี่ได้แชมป์รอบแรกมาใช้ จะเป็นการชูต ห้า จุด และก็จุดสุดท้ายเนี่ยจะเป็น Money Ball จะเป็นกฎเดียว จะเป็นประสบการณ์เดียวกับ Stephen Curry ซึ่งถ้าใครทำได้ดีที่สุด ผ่านรอบคัดเลือกมาเนี่ย สิบหก คนสุดท้ายที่คะแนนดีที่สุด จะผ่านเข้าไปเล่นรอบชิงชนะเลิศ รอบชิงชนะเลิศ จะมีการเพิ่มจุด สาม คะแนนเข้าไป จะมีลูกบอล หนึ่ง จุดเป็นจุด สาม แต้ม ทาง Under Armour เนี่ยเขาได้ยกกฎปีล่าสุดของ เอ็น บี เอ มาให้คุณสัมผัสเลย เขาจะเพิ่มจุดถ้าใน เอ็น บี เอ เนี่ยใน เอ็น บี เอ All Star Game เนี่ยจะเป็นจุด Mountain Dew Point ทาง Under Armour ก็เอาจุดนี้มาเป็นจุด สาม คะแนนในรอบชิงชนะเลิศ ใครที่ผ่านไปถึงรอบชิงชนะเลิศเนี่ย คุณจะได้รับประสบการณ์การแข่งขันแบบเดียวกับที่ Stephen Curry ได้แชมป์ในปีแรกและก็ปีที่สอง นี่คือสิ่งที่ทาง Under Armour อยากเอาประสบการณ์ระดับ เอ็น บี เอ มามอบให้แฟนบาสชาวไทยนะครับ ส่วนแฟนบาสคนไหนอยากเข้าร่วมสนใจกับรายการนี้ สามารถแอดไลน์ไปที่ Curry T Point นะครับ ค่าสมัครก็แสนจะถูกนะครับ แค่ ห้าร้อย บาท และคุณก็จะได้รับของกลับไปเป็น Goodie Bag มีมูลค่ากว่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แค่สมัครก็คุ้มแล้วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่คิดว่าตัวเองชูตสามแต้มแม่นที่สุดในประเทศไทยเนี่ย ทาง Under Armour ได้จัดเตรียมรางวัลเรียกว่าชุดใหญ่ไว้รอพวกท่าน รางวัลทั้งหมดมูลค่ารวม สี่ หมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่คือรางวัลที่ทาง Under Armour จัดเตรียมไว้ให้เหล่าสุดยอดนักชู้ตสามแต้มในประเทศไทยนะครับ สุดท้ายนี้หวังว่าเราจะได้พบกันในงาน Curry three point Competition การแข่งขันชู้ตสามคะแนนในรูปแบบเดียวกับ Stephen Curry คุณจะได้รับประสบการณ์แบบเดียวกับ Curry นี่คือประสบการณ์ที่หาได้ยากมากๆในเมืองไทย